สวัสดีค่ะ พี่ปหนึ่งวันนี้จินตคณิต ศูนย์ศูนย์สาม นะคะ มาอยู่กันที่หน้า สามสิบเอ็ด หน้า สามสิบเอ็ด เป็นการทบทวนแม่แปดกับแม่เก้านะคะ ด้านบนมีรูปเป็ดน้อย แม่เป็ดลูกเป็ดนะคะ เสร็จแล้วระบายสีด้วยสีเหลืองให้สวยงามเลยนะ มาดูข้อที่หนึ่งพร้อมกันนะคะ ข้อที่หนึ่งเราจะทำที่คอลัมน์ซ้ายมือ หนึ่งถึงยี่สิบห้า ไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มจากแม่แปด แปดหนึ่งแปด แปดสอง สิบหก แปดสาม ยี่สิบสี่ แปดสี่ สามสิบสอง แปดห้า สี่สิบ แปดหก สี่สิบแปด แปดเจ็ด ห้าสิบหก แปดแปด หกสิบสี่ แปดเก้า เจ็ดสิบสอง แปดศูนย์ ศูนย์นะคะ ต่อไป เก้าหนึ่ง เก้า เก้าสอง สิบแปด ท่องเลยค่ะ เก้าสาม ยี่สิบเจ็ด เก้าสี่ สามสิบหก เก้าห้า สี่สิบห้า เก้าหก ห้าสิบสี่ เก้าเจ็ด หกสิบสาม เก้าแปด เจ็ดสิบสอง เก้าเก้า แปดสิบเอ็ด เก้าศูนย์ เป็นศูนย์ แปดเก้า เจ็ดสิบสอง นะคะ แปดเจ็ด ห้าสิบหก แปดแปด หกสิบสี่ แปดเก้า เจ็ดสิบสอง แปดศูนย์ ศูนย์ นะคะ ครบแล้ว ยี่สิบห้า ข้อนะคะ ทบทวนนะ ต้องพยายามท่องทุกวันนะคะ ที่เหลือให้นักเรียนลงมือทำได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ